สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผมออฟครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะครับ และนี่ก็คือรายการหุ้นเด่นรอบวันนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ สิบ กุมภาพันธ์แล้ว พรุ่งนี้ โอ อาร์ จะเข้าเทรดวันแรกนะ ใครที่วางแผนไว้นะครับ ว่าจะขายวันแรกหรือว่าจะ run trend ต่อ หรือจะดูทรงกราฟยังไงในร้อย tick ของ Finansia ก็อย่าลืมทำตามแผนกันด้วยนะครับ วันนี้ตลาดก็ค่อนข้างแกว่งนะปิดที่ลบ หนึ่งจุดสามสาม จุดนะครับ ทำให้ หุ้นหลายๆตัวที่เบรกไปช่วงเช้าอ่ะเขา fall break กันเยอะเลย ทิ้งไส้กันไว้เยอะเลยนะ แต่ก็ทางฝั่งของสแกนของเรานะครับ หุ้นก็ติดสแกนมาเหมือนเดิมครับ สามสิบ ตัว ซึ่งผมลงให้ดูใน TikTok เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่มี user TikTok นะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามแล้วก็ไปดูการอัปเดตหุ้นทั้ง สามสิบ ตัวได้ใน TikTok ครับ แล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิเคราะห์กราฟกันเลยนะ ยี่สิบ อันดับแรกนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ หุ้นตัวแรกที่ติดสแกนมาในวันนี้นะครับ ก็คือ คอตโต้ ครับ คอตโต้ ต้องบอกว่าขึ้นมาแล้วพักหนึ่งนะ แล้วก็มีการพักตัวลงมา แบบนี้ผมมองว่าไม่เสียทรงนะครับ ทิ้งตัวลงมา เพราะว่า high low เขาอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ ครับ และวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่มี volume เข้า peak มากๆ เห็นแท่งนี้ไหม แท่งนี้นะครับ มัน volume เยอะมาก เยอะกว่าวันที่ break high ขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นจุดนี้นะครับมีนัยยะครับ แต่ว่าเขาไม่สามารถ break high ชุดนี้ได้ มันยังไม่ขึ้นพักทะลุ เหลือแค่รอบเดียวนะครับ พรุ่งนี้ผมว่าทะลุได้ ถ้าทะลุได้ก็เป็นสัญญาณที่ดีในการกลับตัว เตรียมพร้อมที่จะเล่นคลื่นใหม่ของคอตโต้นะครับ ก็ตัวนี้ก็ เอาไว้ใน favorite ก่อน อย่าเพิ่งทำอะไรนะ ตัวที่สองครับ เอ เอส Warrant สอง ตัวนี้เพิ่งเข้ามาในตลาดวันที่สองนะครับ ถ้าจะเทรดต้องมองไปที่กราฟ Time Frame ห้า นาทีนะ ห้า นาทีนะ หกสิบ นาทีก็ดูไม่ได้นะครับ จริงๆก็พานักเรียนในคลาสดูแล้วเมื่อเช้านี้ ใน ห้า นาทีก็ค่อนข้างที่จะเหวี่ยงพอสมควรนะ หลังจากที่ราคาออกจากกรอบใหญ่ขึ้นมาได้ชุดนี้ครับ แล้วก็เหวี่ยงซิกแซกลงมา หลังจากนั้นก็มีการทำ high ต่อเนื่องนะครับ ชุดนี้ จริงๆจะได้เล่นแค่ช่วงโซนนี้ครับ ช่วงโซน สี่จุดห้า แล้วก็ได้ถือต่อมา ตอนนี้ยังไม่ได้ขายนะ สำหรับคนที่เล่นใน time frame ห้า นาทีนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ดูรายการเด่นรอบวันตอนนี้น่าจะยังเล่นไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีกราฟให้ดูแค่นิดเดียวนะครับ ตัวที่สามครับ เจ ดับเบิลยู ดี ตัวนี้มาเจาะที่แนวต้านอีกแล้วนะ แล้วก็เริ่มคลื่นใหม่แล้วเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ครับคลื่นพักทะลุเห็นไหม break high แล้วครับ หลังจากนี้ครับต้องรอว่า ตลาดจะเฉลยแบบไหน จะขึ้นเลย หรือว่าจะลงมาสะสมกำลัง ถ้าลงมาสะสมกำลังนะครับ แนวรับที่ไม่ควรหลุดเลยนะ ก็คือแท่งแดงตรงนี้ครับ บริเวณ แปดจุดหนึ่งศูนย์ แต่ว่าถ้าเลือกข้างขึ้นเลยนะครับ ก็น่าจะชน เก้าจุดสองห้า ได้ แล้วก็ทะลุออกไปได้นะ ก็รอดูกันครับว่าจะเป็นแบบไหน ตัวนี้เริ่มต้นเทรนด์คลื่นใหม่ สามารถวางแผนการเล่นได้นะครับ ตัวถัดไปครับ เซมิโก้ ทิ้งไส้แบบนี้นะครับ เห็นไหม เป็นลักษณะของ Shooting Star พรุ่งนี้นะครับ มีโอกาสที่จะพักตัวลง ถ้าพักตัวลงมานะครับ เราใช้แนวต้านเดิมนะครับ ที่เปลี่ยนเป็นแนวรับสามารถรับได้นะ ที่ราคา หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับ ตรงนี้วางแผนการเล่นได้ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะ หรือว่าถ้าใครอยากรอชัวร์นะครับ รอให้มี price action ถ้ามี price action กับตัวปุ๊บก็สามารถวางแผนการเล่นได้ครับ ส่วนจุด stop loss ก็ให้ไว้ตรงนี้เลยฮะ แนว gap ที่ให้ไว้เมื่อวานนี้ ช่วงบริเวณโซน หนึ่งจุดสองเก้า นั่นเองครับ ตัวถัดไปครับ วีคอม ค่อยๆวิ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากมีคลื่นใหญ่ตรงนี้ แล้วก็ลงมาลึกพอสมควร หลังจากนั้นมีการสร้างคลื่นย่อยนะครับ ขึ้นพักทะลุ แล้วก็พักทะลุอีกรอบหนึ่งนะครับ ลงมาไม่หลุด low คือเบรกสองรอบแล้วไง ตรงนี้เป็นเทรนด์นะครับ ลงมาไม่หลุด low ก็ขึ้นได้ต่อ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็สร้างคลื่นใหม่อีกแล้ว ขยันสร้างคลื่นนะครับตัวนี้ ขึ้นพักทะลุเรียบร้อยครับ ก็คือมีคลื่นย่อยขึ้นมาอีกคลื่นหนึ่ง เพราะฉะนั้นการตั้ง stop loss เราจะไม่ตั้งไว้ที่ high low ตรงนี้นะครับ เราจะตั้งที่จุดเริ่มต้นของการกลับตัวครับ ซึ่งก็คือช่วง สี่จุดเก้าสี่ นะครับ แนวต้าน หกจุดห้าศูนย์ ครับ ตัวนี้ก็วางแผนการเล่นได้เช่นเดียวกันครับ ตัวถัดไปครับ เอส พี วี ไอ เริ่มต้นคลื่นใหม่แล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีการขึ้นพักทะลุตรงนี้นะครับ แล้วก็พักตัวลงมาสะสมกำลังครับ ไม่หลุด low ของการเริ่มต้นและ break high รอบสองในคลื่นใหญ่ได้ ก่อนจะเบรกคลื่นใหญ่ก็มีการสร้างคลื่นย่อยขึ้นพักทะลุด้วย ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่วางแผนการเล่นได้นะครับ แนวต้าน สามจุดเก้าสอง ครับ ส่วนแนวรับนะครับ ให้ที่จุดเริ่มต้นตรงนี้ สองจุดเก้าแปด ครับ ตัวถัดไปครับ แบม แบมก็ติดมาบ่อยๆเลยนะช่วงนี้ เป็นลักษณะของการ sideway ในคลื่นยักษ์เลยนะ ด้านบนก็ประมาณ ยี่สิบสามจุดเจ็ดห้า นะครับ ด้านล่าง สิบเก้าจุดสามศูนย์ และก็คลื่นย่อยภายในตรงนี้ถือว่าสวยครับ ตรงนี้ชัดนะ ขึ้นพักทะลุตรงนี้ถือว่าชัดมาก หลังจากนี้นะครับ ถ้าราคาขึ้นไปชนแนวต้าน ก็สามารถ take profit ได้ถ้าใครวางแผนเล่นไปแล้วนะตัวนี้ แต่ว่าถ้าราคามันมีการลงมาสะสมกำลังครับ อันนี้ผมถือว่าดีนะครับ ถ้าลงมาสะสมกำลังก่อนจะขึ้นนะ แนวรับจะอยู่ที่ ยี่สิบจุดสามศูนย์ ครับ ถ้าลงมาสะสมกำลังไม่ควรหลุดชุดนี้ มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไป test high ได้ ตัวถัดไปนะครับ ดับเบิลยู ไอ ไอ เค ตัวนี้ก็อยู่ในช่วงของโซนสะสมกำลังเช่นเดียวกัน ถ้ามองคลื่นใหญ่ชัดๆนะครับ จะเป็นคลื่นนี้ขึ้นพักทะลุ แล้วก็ลงมาสะสมกำลังครับ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีการสร้างคลื่นย่อย แต่ว่าชุดนี้สามารถวางแผนการเล่นได้ จุด stop loss จะอยู่ที่โซนประมาณ สองจุดศูนย์สอง นะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ high คลื่นใหญ่ที่ สองจุดเจ็ดแปด ครับ ถ้าออกจากคลื่นนี้ได้ก็มีโอกาสจะวิ่งขึ้นเป็น wave สามนะ แล้วก็ไปชนแนวต้านที่ สามจุดสองสี่ ครับ ตัวถัดมานะครับ ที ดับเบิลยู ดี ตัวนี้ก็ออกจากกรอบนะครับ ออกจากคลื่นใหญ่ได้แล้ว หลังจากที่เบรกคลื่นใหญ่มานะครับ แท่งนี้ก็มีแรงขายกดลงมาครับ overlap แนวต้านที่เปลี่ยนเป็นแนวรับ และพอแรงขายหมดนะครับ ก็มีการงัดขึ้น พักทะลุสร้างคลื่นย่อยนะครับ แล้วก็เบรกคลื่น high ล่าสุดขึ้นไปได้ เห็นไหม ถือว่าทรงสวยพอสมควรนะครับ เพราะว่าเช็คแล้วในคลื่นใหญ่สามารถผ่าน high ได้ ถ้าเป็นแบบนี้มีโอกาสจะขึ้นได้ต่อเลยนะ วางแผนการเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนจุด stop loss นะครับ ให้ไว้ที่ low ของคลื่นการกลับตัวนะครับ หนึ่งจุดสองหก ครับ แนวต้านมองที่ หนึ่งจุดเจ็ด ถ้าผ่านได้มองที่ สอง บาทเลยครับ ตัวถัดมาครับ ยู วี อ่า ออกจากกรอบได้แล้วนะครับ คลื่นใหญ่อยู่ช่วงนี้ฮะ สามจุดแปด นะครับ วันนี้ก็ยืนได้ แบบนี้นะครับ มีโอกาสจะวิ่งขึ้นเป็นเทรนขาขึ้นที่เป็น strong trend ได้นะครับสำหรับ ยู วี ครับ วันนี้ปิด สามจุดเก้าสี่ นะ แนวรับนะครับ จุด stop loss คือ สามจุดสี่แปด นะครับ ส่วนแนวต้านเมื่อวานนี้ให้ไว้ที่ gap ใช่ไหม ช่วงโซนนี้นะครับ ประมาณ ห้าจุดหนึ่งห้า ครับ แนวต้าน สวยครับ ตัวนี้ถือว่าสวยมาก วางแผนการเล่นได้เช่นเดียวกันครับ ตัวถัดไปครับ ซี เค พี ยังอยู่ในช่วงของ sideway อยู่ ชุดนี้ผมมองว่ายังไม่มีการขึ้นพักทะลุเลย มันแค่เด้งนะครับ แล้วก็ลงมาชุดนี้ก็เด้ง ลงมาชุดนี้ก็กำลังเด้ง ถ้ามีการขึ้นพักทะลุสร้างคลื่นย่อยได้ ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับตัวนี้ แต่ถ้าดูในคลื่นใหญ่นะ ภาพรวมคลื่นใหญ่นะครับ จะเป็นแบบนี้เลย ขึ้นพักทะลุสะสมกำลังครับ แต่สะสะสมกำลังแบบนี้นะครับ แนวรับอยู่นี่นะ <laughs> ไกลไปนะครับ คงไม่มีใครเล่นแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นก็รอให้คลื่นย่อยเขาสร้างเสร็จก่อนนะครับ ตัวถัดไปครับ อี ซี เอฟ ตัวนี้คลื่นใหญ่สะสมกำลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่คลื่นย่อยดีกว่า คลื่นย่อยก็ถือว่าสะสมกำลังเหมือนกัน ขึ้นพักทะลุนะครับ ชุดนี้ แล้วก็ลงมาสะสมกำลังไม่หลุดโล มีการสร้างคลื่นย่อยเรื่อยๆ แบบนี้เราก็จะเห็นว่าเขาอยู่ในช่วงของเวฟสองนะครับ สะสมกำลังแบบนี้ และล่าสุดก็มีการสร้างคลื่นย่อยอีกแล้วนะ ขึ้นพักทะลุครับ ยังไม่ยอมไปเออ แบบนี้ผมคิดว่ารอเก็บต่ำๆน่าจะดีกว่า แต่ถ้าราคามันวิ่งขึ้นมานะครับ สามารถผ่านแนวต้านคลื่นใหญ่ไปได้ก็ต้องรอดูแรงขายอีกทีหนึ่ง ถ้าแรงขายน้อยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะวิ่งเป็นเทรนได้เช่นเดียวกัน แนวต้านจะคลื่นใหญ่จะอยู่ที่โซนประมาณ หนึ่งจุดห้าแปด นะครับ ตัวนี้แนะนำให้พักตัวก่อนนะครับ ค่อยวางแผนการเล่น ตัวถัดไปครับ เค จี ไอ คลื่นย่อยเป็นยังไงชุดนี้นะครับ คลื่นย่อยถือว่าสวยครับ มีการทะลุไฮได้สำเร็จนะครับ ขึ้นพักทะลุครับ ปิด สี่จุดสอง แนวรับของคลื่นย่อยชุดนี้จะอยู่ที่โล สี่จุดศูนย์หก ครับ ถ้าลงมาสะสมกำลังไม่หลุดแนวนี้มีโอกาส break high สี่จุดสองแปด ได้ครับ ตัวถัดไปนะครับ กราฟ กราฟภาพรวมนะครับ คลื่นล่าสุดนะครับ มีการสะสมกำลังอยู่ คลื่นพักทะลุแล้วก็ลงมา เห็นไหม ราคาไม่หลุดโลก็มีการตวัดกลับขึ้นไปเป็นแท่งเขียว สาม แท่งนะครับ ถือว่าแนวรับช่วง สามสิบสองจุดสองห้า ถือว่าใช้ได้นะครับ ตรงนี้ ราคาก็มีโอกาสกลับไป test high นะครับ ที่โซนประมาณ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะ เล่นในกรอบได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาก็มาตรงกลางละ ถ้าจะตามตรงนี้นะครับ stop loss ก็อยู่ลึกนะ รอให้ราคาเขาพักตัวลงมานิดหน่อย ค่อยว่ากันนะครับ วันนี้ก็อาจจะไปเร็วหน่อยนะ เพราะว่ามาช้าครับ เริ่มอัดรายการก็เกือบทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ดูช้านะครับ ไปกันต่อนะครับ ตัวถัดมาครับ อี พี จี break high ได้ แต่ว่าวิ่งแบบเอื่อยๆ แบบ sideway อะ break high ได้นะครับ แล้วก็ ถอยลงมา ยังไม่มีการขึ้นแบบแข็งแรงแข็งแรงเลย แต่ว่าก็ยังคงรักษาเทรนขาขึ้นไว้ได้อยู่ แนวต้าน แปดจุดแปดห้า ถ้าเบรกได้ก็วางแผนการเล่นได้นะครับ ถ้าเบรกไม่ได้อย่าเพิ่งตามนะ เพราะว่ามันอาจจะเป็น sideway เฉยๆนะ ตัวถัดไปนะครับ กันกุล กันกุลก็วันนี้ผ่านคลื่นย่อยผ่านไหม high คลื่นย่อยอยู่ สองจุดหกหก วันนี้ปิดจ่อครับ โอกาสทะลุพรุ่งนี้สูงครับ ถ้าพรุ่งนี้ตลาดมาดีนะครับ พรุ่งนี้ทะลุได้แน่นอนสำหรับตัวกันกุล ถ้าทะลุได้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเทรนด์รอบใหม่ครับ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยนะ แต่ว่าตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ เอาเข้า favorite ไว้ก่อนนะ มันเจาะ high เฉยๆนะครับ มันยังไม่ break high ตัวถัดไปครับ เอ พี พี โอ้โห ออกจากคลื่นใหญ่ได้นะครับ overlap ชุดนี้นะครับ แล้วก็ชุดนี้ออกจากคลื่นใหญ่ได้ พอออกจากคลื่นใหญ่เสร็จปุ๊บแท่งแดงแท่งนี้นะครับ มัน มันเป็นแท่งแดงก็จริงอะแต่มันสร้าง high ใหม่นะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ คือสร้างแท่งแดงแต่ว่าสร้าง high ใหม่ไม่ถือว่าเป็นการพักตัวนะครับ ผมถือว่าเป็นการขึ้น ขึ้นแล้วก็ขึ้นต่อเนื่อง สาม วันติดครับ ยังไม่มีการพักตัวเป็นคลื่นชัดๆให้เห็น ตรงนี้นะครับ ถ้าจะตาม stop loss จะอยู่ลึกหน่อย stop loss จะอยู่โซนประมาณ สองจุดหกสี่ ครับ ถ้ารอให้เขาย่อตัวลงมา แล้วค่อยตามน่าจะสวยกว่านะครับตัวนี้ แต่ว่าถ้าตามเลย stop loss สองจุดหกสี่ ถ้ารับได้ก็วางแผนการเล่นได้นะครับ จังหวะนี้ ส่วนแนวต้านของตัว เอ พี พี นะครับ น่าจะไม่มีแล้วนะ น่าจะเป็น all time high แล้วนะครับ ผ่านแนวต้าน time frame week ไปได้แล้ว เป็น all time high แล้วครับ ตัวถัดไปนะครับ Mint Warrant เจ็ด ทรงมาดีอะนะ มี หนึ่ง แล้วนะครับ มี A แล้ว เด้งขึ้นทำ B ครับ ขึ้นพักทะลุชุดนี้ ถ้าตรงนี้นะครับ ขึ้นเลยจะเป็น wave สามละ ผมว่าชุดนี้น่าจะเป็น A แล้วก็เด้งขึ้น B ลงทำ C น่าจะเป็นแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าการมา break high ตรงนี้ ผมมองว่ามัน break high ตรงแนวต้านคลื่นใหญ่พอดี ผมกลัวว่าเขาจะไม่พักตัวแล้ว แต่ว่าถ้าพักตัวนะครับ มันจะลงมาสะสมกำลังนะ แต่ถ้าไม่พักนะครับ ไปต่อเลย เพราะฉะนั้น วางแผนการเล่นกันดีๆนะครับ stop loss แปดจุดสองห้า ให้ไว้ตรงนี้เลย ปกติการกลับตัวชุดแรกนะครับ ผมจะให้ไว้ที่จุดเริ่มต้นของการกลับตัวใช่ไหมครับ แต่ว่าผมมองว่าชุดนี้นะ น่าจะขึ้นเป็น wave สามนะครับ ผมเลยให้จุด stop loss ไว้ที่ แปดจุดสองห้า ไว้ก่อน ส่วนแนวต้านนะครับ มองที่ สิบจุดเจ็ดศูนย์ ครับ ตัวถัดไปครับ บี พี พี ตัวนี้ถือว่าผลงานดีมากๆนะครับ ในหุ้นที่ติดสแกนมา ตั้งแต่ต้นปีนะครับ ราคาขึ้นมานะครับ นับ หนึ่ง ทิ้งลงมา นับ เอ บี ซี จบไปละ เพราะว่าชุดนี้น่าจะเป็น wave สามครับ ราคาขึ้นมาสูงขนาดนี้เกิน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะ ก็ถือว่าใครที่ตามมาตั้งแต่ช่วงต้นต้นทางนะครับ ต้นเทรนตรงนี้ก็ถือว่ารันกำไรต่อนะครับ ส่วนใครไม่มีตอนนี้ก็น่าจะต้องรอดูไปก่อนครับ เพราะว่าราคามันขึ้นไม่มีจุดให้เข้าซื้อแล้วนะครับสำหรับตัว บี พี พี ครับ ไปดูแนวต้านของเขาดีกว่านะครับ แนวต้านถัดไปนะ บี พี พี ก็มองไว้ที่โซนประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม ครับ ตัวถัดไปครับ เอส เอส พี ตัวนี้ก็เป็นขาขึ้นมาพอสมควรละ นานพอสมควรแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีจุดให้ตามครับ ถ้าราคาผ่าน สิบห้าจุดเจ็ด ไปได้นะครับ น่าสนใจ แต่ว่าถ้าผ่านไม่ได้นะ ก็โอกาสจะพักตัวลงมาก็สูงเช่นเดียวกันครับ และจุด stop loss ของตัว เอส เอส พี นะครับ ถ้า stop loss ตามคลื่นของ Dow Theory จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ นั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์หุ้นทั้ง ยี่สิบ ตัวในวันนี้ครับ เดี๋ยวช่วงถัดไปนะครับ ผมไปเลือกคำถามผมเพื่อนดีกว่า มาตอบกันหน่อยนะ เมื่อวานนี้นะครับก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์กันเข้ามาถึง หกสิบเก้า คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ยอดวิวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ดีครับ ดีมาก ยอดวิวทะลุ ทะลุหมื่นละ มายืนหมื่นสองหมื่นสี่ได้นะครับ เดี๋ยวผมลุ้นไป สองหมื่น ละ ถ้าถึง สองหมื่น ได้ โอ้โห สุดยอดนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มดูคำถามดีกว่านะครับ ว่าเพื่อนๆถามอะไรกันมาบ้าง คำถามที่น่าสนใจนะ แต่ภาพรวมนะครับ เมื่อวานนี้ผมถามไปว่า ถ้าเราจะเอาเอากลับมาทำสามสิบตัวแล้วทำเป็นคลิปแยกจะดีไหมนะครับ คอมเมนต์ส่วนมากนะครับ บอกว่า ยี่สิบ ตัวก็พอแล้ว ส่วนมากเลยนะ บอก ยี่สิบ ตัวพอแล้ว มันเยอะแล้วนะครับ แค่นี้ก็เลือกไม่ถูกกันแล้ว โอเคครับ งั้นเรายึดเสียงข้างมากนะครับ สรุปเราจะทำ ยี่สิบ ตัวต่อไปนะครับ คอมเมนต์ที่น่าสนใจนะครับ คอมเมนต์แรกนะครับ คือคุณชนาทิพย์นะครับ คอมเมนต์มาบอกว่าขอบคุณอาจารย์ออฟและอาจารย์พืชมากๆครับ ผมเป็นนักเรียนเทรดมาราธอนรุ่นหนึ่ง ติดตามตั้งแต่ยังไม่เป็นนักเรียนจนตัดสินใจลงเรียน ถือว่าการสอนของอาจารย์ทั้งสองเหมือนแทบจับมือเรียนทุกอย่าง แต่สุดท้ายก็ต้องอยู่ที่ความขยันของตัวเอง มารีวิวให้เพื่อนๆที่สนใจ และผมจะลงรุ่นสองต่อเพื่อฝึกฝนให้มากกว่าเดิมครับ ขอบคุณมากๆครับ คุณชฎาทิพย์ที่มารีวิวให้นะครับ คุณ วาย เอส เอส อาร์ นะครับ สอบถามมาว่าถ้าเราซื้อหุ้นแล้วมันขึ้นไปสักพัก แล้วมันไซด์เวย์นานๆหลายสัปดาห์ อาจารย์จะขายไปก่อนไปเล่นตัวอื่น แล้วค่อยกลับมาซื้อตอนเบรกกรอบใหม่ไหมครับ ส่วนตัวผมนะครับ ขายครับนะ <laughs> ไม่รู้จะถือทำไม ถ้าราคาขึ้นมาปุ๊บนะครับ แล้วก็พักตัว sideway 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 อย่างเงี้ย นานมากๆแล้วครับ แล้วก็วิ่งกลับขึ้นมาใหม่ test high ผมขายเลยครับนะบางทีอาจจะไม่รอถึง test high ก็ได้ วันไหนที่เป็นแท่งเขียว peak ๆ volume เข้าผมก็ขายไปเลย แล้วก็รอใหม่ครับ ถ้าเขาจะขึ้นเขาจะผ่าน high ไปได้ และจะทำทรงคลื่นเล่นใหม่ เหมือนเดิมครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นส่วนตัวผมผมขายครับ คุณเกรียงไกรนะครับ ถามมาว่า stop loss เนี่ยเมื่อราคาหลุดขายเลยไหม หรือว่า ราคาหลุดเมื่อปิดตลาดค่อย cut loss วันถัดไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราครับว่าเราวางแผนการเล่นแบบไหน ก็คือจุด stop loss เนี่ยเราวางไว้ สมมติเราวางไว้ตรงนี้นะครับ นี่คือ เอส แอล ของเรา วันนี้ตลาดเปิดมาครับ ราคาก็วิ่งใต้ stop loss เราแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นผมนะ ส่วนตัวผมจะขายไปก่อนครึ่งหนึ่ง นะครึ่งหนึ่งเลยนะ ขายไปก่อนครึ่งหนึ่ง และถ้าตอนเย็นนะครับ ดูท่าทีว่าจะไม่มีการดึงกลับผมขายหมด แต่ว่าถ้าตอนเย็นนะครับ มีการดึงกลับนะ คือลงมาเล่นข้างล่างแล้วดึงกลับไปปิดข้างบน โอเคครับ ผม ซื้อคืนด้วยซ้ำถ้าเป็นแบบนี้ นะ แต่บางคนนะครับก็จะเล่นแบบพวก end of day ถ้าวันนี้ปิดหลุดวันถัดไปนะครับ ขายครับนะวันนี้ปิดหลุดปุ๊บวันถัดไปเปิดมาไม่ว่าจะต่ำกว่านะครับ หรือว่าจะสูงกว่าจุด stop loss ก็ขายไปก่อน เพราะว่าถือว่ามันเสียทรงไปแล้ว เราต้องเลือกครับว่าจะเล่นกรณีไหนนะ คุณณัฐพงศ์นะครับ สอบถามมาว่าอยากสอบถามว่าดูกราฟแบบ day trade ที่เป็นวันกับ day trade ที่เป็นนาที หรือชั่วโมงของวันนั้น แนวโน้มกราฟจะเหมือนกับที่อาจารย์สอนไหมครับ แนวโน้มนะครับ ผมอยากให้ยึด time frame ใหญ่เป็นหลัก เพราะว่า มันมีนัยยะมากกว่า time frame เล็กครับ บางทีนะครับ time frame หกสิบ time frame ห้านาทีมันเสียทรงขาขึ้น แต่ time frame ใหญ่ยังไม่เสียทรงขาขึ้น หุ้นก็ยังไม่ลงนะ เนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับ time frame เล็กก็จะทำทรงกลับตัวและขึ้นไปได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นให้ยึด time frame ใหญ่เป็นหลักนะครับ ก็ตอบคำถามกันนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะได้ความรู้เอาไปปรับใช้ให้เป็นสไตล์ของตัวเองได้นะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ ผมมีเรื่องประชาสัมพันธ์สองเรื่องนะวันนี้ก็คือเรื่องแรกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่อง Money Hero นะครับ สามารถคลิกที่ปุ่มสมัครนะครับที่อยู่ข้างๆปุ่มกดติดตามได้เลยครับ และเมื่อเพื่อนๆเป็นสมาชิกกับช่อง Money Hero เพื่อนๆจะได้รับหุ้นการบ้านทุกวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็มีไลฟ์ของอาจารย์พืชทุกวันจันทร์ไลฟ์ของผมทุกวันศุกร์ครับ แล้วก็จะมีคลิปการอัปเดต เซ็ต ห้าสิบ ในฟิวเจอร์ให้ดูทุกวันพุธด้วยครับ และเรื่องที่สองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากจะเรียนหุ้นอย่างจริงจังเป็น step by step กับพวกเราช่อง Money Hero นะครับ ตอนนี้ช่อง Money Hero ของเรามีคอร์สที่เปิดใหม่ล่าสุดนะครับ ชื่อคอร์สว่าเทรดมาราธอนรุ่นสองครับ รุ่นแรกก็จะจบแล้วนะครับ รุ่นสองก็จะเริ่มแล้วนะ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะเรียนหุ้นตั้งแต่ ซื้อขายเลย indicator ดูยังไง การกลับตัวดูยังไงนะครับ แล้วก็ การเทรดหน้างานเป็นอย่างไรนะครับ คอร์สนี้นะครับเราจะไลฟ์สดสอนเพื่อนๆ ช่วงตลาดเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ตลอดระยะเวลาถึง สี่ สัปดาห์เลยทีเดียวนะ ใครสนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด Money Hero ครับ ก่อนจากกันไปเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่อง Money Hero ด้วย แล้วพบกันใหม่กับรายการหุ้นเด่นรอบวันวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ